วันนี้พบกับช่อง ช่องอะไรอ่ะ ช่องอะไร
ทับสิบค่ะทับสิบช่อง
สิบ Channel ค่ะวันนี้เราจะมาวันนี้เราจะมาอะไร
มาเที่ยวค่ะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
งั้นเราจะขี่เรือ เราจะขี่เรือกันตรงนู้น
ไปเรื่อยจังในคลองนี้ก็ได้ค่ะ เราจำลองไว้ก่อน
A N K คือ knowledge H คือ happiness A คือให้เดา
เอ็นมัน
เด็กไม่ผิดพี่เด็กไม่ผิด
A คือ attitude attitude แปลว่า
ไม่เพื่ออะไรครับ นี่เด็กม สี่สายอะไรครับ
ปรัชญาอยู่ไหนวะ
ไปผมดิ ไปก่อนนะครับ
ในกล้องสวยไหมคะ
กล้องสวยไหมคะ กล้องสวยไหม
อย่างงาม เหมือน
ถ้าไม่สวยไม่ลงนะคะ
เหมือนเรือพระเลย
ค่อนข้างตั้งใจ
ซูมซูมซูม ได้ไหมได้ไหมไม่ ไม่ไม่ เดี๋ยวครับ วันนี้ผมจะพาไป walk
เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเที่ยวสวนอ้วนน้อยครับ
เล่นกับพี่จองเลยค่ะเล่นกับพี่จอง
เอ้ยนี่มันกล้องไหนวะ
กล้องละ
เอากล้องเปิดเอากล้อง
วันนี้เราจะไป
เดี๋ยวกูกูกูเป็นตากล้องถ่าย
ไม่ได้ดูนานแล้ว
รายชื่อทุกคนอยู่นี่ มาหารายชื่อแล้วกลับไปนั่งที่เดิมเลยค่ะ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อยู่ในเราจะพ่น
นั่นนั่น
เราจะพ่นเลยเราจะพ่น
ให้ครบทุกคนนะคะ
เอ้าไหนชื่อ
ทำไรอ่ะ
ใครแล้วเหลือใครแล้วเหลือใคร
ไม่ได้ทำอะไร
จับแล้วจับแล้วห้าคนท้ายคนไหนคนท้ายคนไหนคนท้าย อ้าวเดี๋ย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 ว
ทำไมยังไม่มี
แล้วคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แบมแบมใช่ไหม
เดี๋ยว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 
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
หลังไหน
ไหนไหนชื่อ
อ่าโอเค โดนโดนแกล้งอย่างนี้
หนึ่งสองสามเริ่มครับครับ อ่า อ่าเอา เอา สาวแล้วสาวแล้ว สาวแล้ว สาวแล้ว อ่าเย็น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 อ่าอย่างนั้นอย่างนั้น อย่างนั้นอย่างนั้น อ่าส่งส่งให้เพื่อนกันล็อกอ่า จับจับไว้แล้วส่งกลับไปส่งกลับไป ใจเย็นใจเย็นอ่า ตอนนี้เวลาไปเรื่อยๆครับเวลา
ว่าใช้มือหวาน
มือดีกว่าอีก
มือใช่ป่ะเพื่อนน้ำออกมาแล้ว
ออกออกออกมึงพวกมึงออก โอ้ยน้ำโดนด่ากู โอ้ไม่ไหลปากเลย
นี่เอาน้ำมาใส่นี่อีกนิดเดียว ได้เนี่ยเอาสำเร็จแล้ว
เราเราแบบทีละคนแบบอย่าวิ่งพร้อมกัน
ซ้ายขวาซ้ายขวา เอามาใส่เรื่อยๆนั่นใส่แก้วนั้นก่อนเร็ว ใส่เลยเพื่อนมันให้ไปเออให้ถึงก่อน รอดเร็วรอดเร็วรอดเร็ว
เอาเหลืออีกสองเหลืออีกสอง ใส่ล่วงหน้าได้นะใส่ล่วงหน้าได้นะ
เออใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ใส่ล่วงหน้าได้
เอาไอ้ เร็วเหลืออันเดียวแล้วเพื่อน จะสำเร็จแล้ว
จะสำเร็จแล้ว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 
เราต้องเอา
เร็ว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 
เราน้ำตึงชีวิตแค่โดนทำร้าย
นี่ใส่อันนี้อีกนิดเดียว
เอาไปเอาไป
เอาไปเป่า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 
เป่าต่อเลย
เอาไป หยิบมาหยิบมาใส่
เอาน้ำมาใส่เลยเร็วมันเอียง
รับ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 
เร็ว
เอาอีกเอาอีก
มันหมดไปพวกมึงต่อไว้ไปเอาน้
เหนื่อยเพื่อนเร็ว
เปลี่ยนคนเป่าได้นะเปลี่ยนได้
ไม่ได้สีแก้วด้วยนี่
โอ้โอ้โอ้ได้
สโลแกนไม่มีนาดีไปวันวันเฮ้ย อันนี้ลุงตู่นะคะ
ทีมสองครับ
ชื่อตู่จริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้พี่ตากล้องนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้พี่จอยนะคะ อันนี้เพื่อนจ๋าค่ะ
ไม่เกี่ยวกับเด็กนะทีนี้นะไม่เกี่ยวกับเด็ก
อันนี้เพื่อนหง อันนี้ฟ้า อันนี้มุก อันนี้พิมพ์วิภา อันนี้โฟกัส และนี่คือเราเอง
อ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม
อันนี้ฟิล์มนะคะ
พร้อม
ครับผม
มีมีเอกสารอะไรต้องให้เขียนให้เซ็นไหม หมดแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วใช่ไหม
นั่งก่อนใช่ไหม
โอ้แล้ว
รอก่อนไหม
มีมีคนส่ง
สวัสดีค่ะ
เวลาเข้าฐานต่อไป สิบเอ็ดโมง
จะมาดูเพื่อนเล่นเกมกันนะครับ
เรียบร้อย
ตอนนี้อยู่ที่ฐานที่หนึ่งครับ เจ็บขี้มาก
เป็นไงบ้างคะ
ใช่ไหม
อยากกลับบ้านใช่ไหม
ไอ้บีมท่านนึงถึงจะโมงคือท่านนี้ตีสิบเอ็ดถึงตี
อันนี้หัวหน้ากลุ่มเรานะคะหง
ใช่ไหม
อันนี้ผู้ช่วย
เกาะอะไรมีแต่คุณมอง
เวลา
เกาะอะไรมีแต่คุณมอง
โกโกโก
ก็ลูกลูกก็เล่นเกมไปให้เสร็จหรือว่าอะไรให้เสร็จแล้วก็ไปก็ได้ได้หมดอยู่ที่การบริหารเวลาของเราเอง
ไปกันต่อ
ต่อ
ไป
ไปใบแดง
ไม่เลยยังไม่เล่นก่อนนะ
ไปเลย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 
ถึงตีสิบเอ็ดคือ
ออกจากสนามเลย
เออออกจากสนามกลัวแล้วถูกไป
เออแล้วแต่เราเลยนะครับ
เราซ้อมเป็นยูทูบเบอร์นะคะ
ไม่กินกาแฟ
เพราะเขาระบุเวลาอยู่ใช่ไหมระบุไหมเวลาให้เข้าให้ออก
สวัสดีครับวันนี้ผมมาผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ว่าผมมันเป็นลง
คนตายจะไม่หลับเออบอกกินกาแฟไง
อย่าลืมนะ
ตอนนี้ครับเราเป็นไงบ้าง
แล้วเป็นชาวปัญญา
ตอนนี้รีวิวสถานการณ์หน่อยครับ
น่ารักจัง
ห้ามใครห้ามใครบอก
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ห้ามบอกใครไม่ใช่ห้ามใครบอก
บ๊ายบายเร็ว
ที่เจอไหนที่เจอ
สวัสดีค่ะ
เอายังเอายัง เอายัง
พอทำไม่ได้เสร็จก่อนไหม
เออหมาอะไรเอ่ยขึ้นมะพร้าวได้
มา
หมาอะไรเอ่ยขึ้นมะพร้าวได้
ไม่รู้เลยกู
เลยอีกเลยอีกสองข้อนี้
หมังกี้
เออ monkey monkey ภาษาอังกฤษเลยเพื่อน
เอาตาไม่พูดหรอก
มันเหรอ
เออ
กี้ monkey กัน
เขียนมาสองอันเลย
M อะไรแล้ววะ
M O N K E Y มา
K ว่า
monkey K E Y มา
ถูกแล้ว
นั่นแหละก็เหลือข้อเดียวแล้ว
โดนใบแดงไปไหนนี่
แบ็คแฮมโดนใบแดงไปไหนบีม
ออกจากสนามไปทหาร
ทหาร
เออก็เนี่ยที่กูเกรงว่า
มันโดนใบแดงอันไหนวะเดี๋ยว
โดนใบแดงโดนมีโดนใบแดงในสนามกับใบใบใบทหาร
ไปทหาร
ใบดำใบแดง
เออเคยได้ยินมุกนี้อยู่ไปเป็นทหาร
ไฟอะไรเหมือนกัน
นี่เราก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
หมุงชาวปัญญาหรือคำถามกวนตีนวะ
แต่อันนี้หมาที่ขึ้นต้นมะพร้าวได้ไม่แน่
monkey อ่ะ monkey ลิงอ่ะจบแล้วนะนี่เสร็จแล้วไปอังกฤษต่อ
เชอผลไม้ภาษาอังกฤษ
ได้ได้หลายอย่างเบอร์มันไม่เกี่ยวในนี้เขาไม่เขาไม่บอกว่าเกี่ยวในนี้
A P P L E
สำเนียงต้องชัด
ใส่ S กันนะนี่ไรโล
Coconut
เขียนไง
C O C O N
N U T
U T
นี่นะคะเด็กไทยสังคมอังกฤษ
Coco มะพร้าว
โอ้สี่สิบ
มันมา coconut
ใช่ควรต้องมีอีกสี่สิบเนาะ
Mango mango
Mango banana M A N G O มา
นี่มันกล้วยด้วยนี่
แล้วเขาไม่ได้ถามว่าในสวนนี้อันเนี้ย
มันมีในสวนนี้กัน แล้วก็อันเนี้ยเจอข้างนอกได้
ลูกตาล
มึงก็ชอบเอาอยากอยาก
โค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 ตาล
ได้ค่ะได้ค่ะ
เบอร์รี่อะ
พาย Pineapple P A P I
P I E
นะคะ P I E
อะ
สวยมากยิ้ม
นี่ไง
ใจ
มากมากมาก
เริ่มตอนที่
มาก
มากภู
นี่อะไรนะ
มึงถือหัวเราะมึงเลย
นี่ไงเบอร์รี่
สตอ
พุทราพุทรา
S T O
เขียนยังไงอ่ะ
สตอ
S T A W
เออ S T A ไหมอ่ะ
S T A W
Bluetooth connected.
B E R R
ของสามชาติเรามง
มึงคิดได้ว่ามีผลไม้ได้มั่งที่เรากินกันทุกวันแตงโมง่าย
สองนาทีอะไรอะคะ
กากกากเมื่อกี้กาก
น้ำอ่ะ
ดูเรานี่เราดูเรา เทปเทป
ฟังฝากถึงเว็บหน่อย
ครับ
จุบบะจุอืม
ขวดน้ำเอาขวดน้ำใส่ขวดแล้วก็เทแล้ว
ไม่โฟกัสยกถังแล้วก็เทเลย
ไม่ได้เขาบอกไม่ได้ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่ได้ เป่าได้ไหมอ่ะ
ใช่ไหม
รีวิวที่นี่แหละ
ไม่เห็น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 
เอาเลยทำเมื่อกี้
ไม่เห็นเอาไปดูเอาไปดู
ไม่เห็นไม่เห็น
เอาเขียนในนี้ป่ะ
ไหนมีอะไรอะไรบ้าง
เนี่ยกับร่างกิน
นี่ถึงอะไรถึงพักเลยไหม
เป็นตะกร้อยเป็นตะกร้อย
ไม่ต้อง
เป็นตะกร้อยแล้วเป็นตะกร้อย
พักเลยนี่
นี่มัน
อันนั้นไงหน่อไม้อะหน่อไม้
มึงมันคือตอนกระถินมานี่มึงโดดจากตอนกระถินมานี่ตอนกระถิน
แล้วแต่
เราจะไปเล่นเกมกันแล้วนะคะ
ด้านนู้นเลย
วางกล้องไว้ก็ได้
วางกล้อง
ก็คือ กี่โมงบ้าก็คือห้ามขยับแก้วห้ามขยับนู้น
ครับ
แล้วก็เลยต้อง
เอาน้ำมาใส่ใส่น้ำใส่น้ำเต็มเต็มๆมาอ่ะถึง
เราต้องวิทน้ำไงมันต้องให้เต็มน้ำแต่วันนี้วิทกันเปียกมาแล้วเลยล่ะวิทได้วะเจอนี่ไง
ได้หมด
มันจะ
ยกเว้นเอาถังยกเว้นยก ยกกะละมัง
ยกแก้วไม่ได้ใช่ไหม
ยกแก้วไม่ได้ ห้ามขยับ
มาเร็วเร็วเร็ว
แก้ว
ห้ามฉลาดค่ะ
ห้ามฉลาดค่ะ
ห้ามฉลาดใช้แก้วค่ะ
นี่ไงขวดมีขวด
ห้ามใช้ขวดค่ะ
เยอะแล้วไป
ใช่ขวดคือใช้อะไรได้บ้าง
ใช้ฝาได้ไหมใช้ได้ไม่ได้เลย
อย่างเดียว
ใช้มืออย่างเดียว
ใบไม้อะ
ได้ใบไม้ก็ได้
ระวังนะปิดปิดปากกัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไม่จับเวลาดี
เดี๋ยวยังไม่จับเวลาที
มามา
มันจะช้าไหมว่ามึงใช้ชายไปไหม
ฮะ
มือเปียกบอกไม่จับเวลาที
สโลแกนไม่มี มาเพื่อชนะอย่างเดียว เฮ้
ไม่น่าเอเลย อ่ะ ลงเวลา ให้ลงกี่โมง
สิบเอ็ดสิบเอ็ดครึ่งค่ะ
ไหนเนี่ยลงต้องต้องลงตรงไหน สิบ เอ็ด จุด
สามศูนย์
รอละ
เดี๋ยวถือเองมา
ถือกล้องเลย
อ่ะ โอเค
ตรงไหนตรงนี้ได้นะ
เอ้าแล้วน้ำมานี่อ้าว ไม่เราเราต้องเดินไปแบบทีละคน
เฮ้ยทีละคนดิ
เดี๋ยวมันจะน้ำกระหุ
โอ้ยอ่ะทีละคนทีละคน
ระวังลื่นนะ
ทีละคนแล้ว
ต้องเยอะขนาดไหนเต็มเลยค่ะ
ฮะ ย้ายย้ายเสือไปได้ยังไงน้ำก็ต้องเต็มแก้ว เอ้ยเต็มถ้วย
เป่าได้ไหม
เป่าได้ครับ มีวิธีเดียวก็คือเป่านั่นแหละ วิธีอื่นไม่มีแล้ว
เอาเลย
ไปหมดแล้ว
สู้สู้สู้
สู้สู้สู้
เร็วเพื่อน
Bass in your face. What the hell is going on down there? Bass in your face. What the hell is going on down there? Bass in your face.